ข่าวด่วนครับทุกคนส่องลุคล่าสุดของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ วันนี้ก็มาในชุดสีทองนะครับ พ่อพ่อแม่แม่ FC ให้กี่คะแนนดีครับกับลุคนี้นะครับ เรียกได้ว่าพี่แองจี้แต่งออกมาได้สวยมากเลยนะครับทุกคนวันนี้ก็คือแต่งผมเบาๆเนาะไม่ได้มีกิฟต์อะไรมากมายครับ แต่ว่าชุดวันนี้ถือว่าโดดเด่นมากๆ อุ๋งอิ๋งคือเหมาะกับชุดสีทองมากๆเลยนะครับทุกคน อันนี้เราดูที่ช่องพ่อเอกเนาะแบบสดๆเลยครับทุกคนนี่อันนี้ทีวีอุ้มอิ่มนะครับ ตอนนี้คือดูแบบสดๆนะครับทุกคนในห้องนอนกันเลยแล้วก็โอ้โหอุ๋งอิ๋งคือสวยมากจริงๆวันนี้นะครับ ต้องขอชื่นชมแล้วก็ตั้งแต่เข้างานนะครับ FC แฟนคลับเนาะก็มาขอถ่ายรูปกับน้องเยอะมากๆนะครับ ทุกคนนี่เลยแล้วชุดพอดีมากๆเลยนะครับที่ FC แฟนคลับเนี่ยส่งมาให้น้องนะครับ ทุกคนใครดูแบบสดๆบ้างอุ้มอิ่มดูแบบจอใหญ่แบบนี้เลยนะครับ ให้ทุกคนดูว่า คือเราตามติดแบบนี้เลยนะ
ทั้งในและต่างประเทศครับ สวัสดีเลย
นะครับ วันนี้พ่อเอกแบบว่าไลฟ์สดอยู่แล้วมีคนดูโอ้โหทุกคนประมาณ 13,000 คนนะครับ เยอะมากๆนะ ลูกสาวของเราคือดังไกลทั่วโลกแล้วนะตอนนี้นะครับ ใครที่ชมอุ๋งอิ๋งแบบสดๆ แล้วก็สำหรับลุคนี้นะครับ มีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ วันนี้อุ๋งอิ๋งนะ ชุดสีทองเราปกติเราไม่ค่อยเห็นน้องจะได้ใส่สักเท่าไหร่นักนะครับสำหรับชุดสีทองเนาะอุ้มอิ่มข่าวกระแสมองว่ามันขับผิวน้องดี แล้วก็ทำให้น้องเนี่ยผิวขาวเนาะแล้วก็อุ๋งอิ๋งใส่แล้วสวยเลยนะสำหรับชุดนี้ชอบมากๆนะครับ FC แฟนคลับนะครับก็ส่งมาให้น้องเนาะเมื่อเช้านี้นะครับทุกคนชุดสีทองสวยงามมากๆ แล้วก็แต่งหน้าสวยงามมากๆนะครับสำหรับวันนี้เนาะจะบอกได้ว่าเพิ่งดูไลฟ์พ่อเอกจบไปเมื่อกี้ครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในห้องนอนเลยเราแบบดูกันแบบจอแบบนี้เลยนะครับเพิ่งปิดไลฟ์ของพ่อเอกไปเมื่อกี้นะครับเนื่องจากว่ามีเพลงที่เปิดขึ้นมาแล้วโดนลิขสิทธิ์เนาะทุกคนพ่อเอกก็เลยปิดไลฟ์ไปทุกคนจะบอกว่าชุดสีทองคือสวยมากๆวันนี้นะครับสวยแล้วก็เข้ากับน้องมากๆครับทุกคนเรามองว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยใส่สีไหนก็สวยนะครับแต่เรามองว่าสีนี้ก็ส่งให้น้องเนี่ยนะครับทุกคนทำให้น้องเนี่ยผิวขาวมากยิ่งขึ้นครับทุกคนอ่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC ท่านไหนนะครับที่ชอบครับในเรื่องของชุดต่างๆของน้องเนี่ยชอบชุดไหนมากที่สุด ชอบสีไหนมากที่สุดนะครับคอมเมนต์มาได้วันนี้ก็ต้องขอชื่นชมเนาะช่างแต่งหน้าพี่แองจี้ครับวันนี้เนี่ยแต่งอยู่บ้าน แล้วต้องบอกงี้ครับทุกคนว่าพี่แองจี้เนี่ยเป็นคนที่แต่งหน้าทำผมคนเดียวนะครับ แล้วเราต้องคือทุกคนมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือต้องมีความสามารถมากๆอ่ะถึงจะคุมเวลาได้ เพราะฉะนั้นแล้วพี่แองจี้เนี่ยอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็คือให้ผ่านแล้วตอนนี้แล้วก็ให้คะแนน 10 10 เลย ในเรื่องของการแต่งหน้าของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็คือพี่เขาเนี่ยพยายามทำการบ้านในทุกๆวันนะครับว่า วันนี้จะแต่งลุคไหน วันนี้จะแต่งหน้าโทนไหนนะครับ อย่างล่าสุดที่เราได้เห็นเนี่ยก็จะเป็น ชุดสีทองเนาะทุกคน ซึ่งชุดเนี่ยมันหนักอยู่แล้วในเรื่องของสีทองนะครับ แต่พี่แองจี้เนี่ยก็แต่งหน้าแบบเบาๆทำผมเบาๆนะครับ อันนี้ต้องขอชื่นชมในรสนิยมของพี่แองจี้ อุ้มอิ้มข่าวกระแสบอกว่าพี่แองจี้เนี่ยโอ้โหพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งหน้าดูแลอุ๋งอิ๋งบ้านแพงในต่างๆ แล้วก็ตอนนี้เห็นพี่แองจี้เนี่ยไลฟ์สดด้วยบ่อยด้วยนะครับ ก็เป็นแนวโน้มที่ดีที่ทำให้แฟนคลับเนี่ยนะครับทุกคนได้หายคิดถึงน้องนะครับ แล้วก็ได้ดูน้องเวลาแต่งหน้าด้วยนั่นเองนะครับ ทุกคนก็ถือได้ว่าน้องนะครับน่ารักมากๆสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยเล่นอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะ แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยเราได้ดูไลฟ์สดของพ่อเอกจบไป เรารู้สึกว่ามันมีฝนตกด้วยยังไงวันนี้ก็ต้องขอให้น้องนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ก็ถือได้ว่าวันนี้น่ารักมากๆ ก็ใส่ชุดสีทองมาเลยนะครับ FC แฟนคลับคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ วันนี้ให้กี่คะแนนดีสำหรับลุคนี้ ตอนนี้ก็คือว่าอุ้มอิ่มอยู่ในห้องเลยนะครับ อยู่ในห้องส่วนตัวเนาะก็ นะครับดูน้องไปด้วย ทุกคนจะบอกว่าอ่านข่าวเสร็จปุ๊บเนี่ยอุ้มอิ่มก็กลับมาในห้องนอนของตัวเอง แล้วก็มาดูข่าวน้องไปด้วยก็คืออัปเดตไปพร้อม ๆ กับทุกคนนะครับ ก็ถือว่าขอบคุณทุกคนด้วย ที่เข้ามาติดตามนะครับ เข้ามาดูช่องอุ้มข่าวกระแสเนาะในทุกๆ คลิปนะครับ ขอบพระคุณทุกคนมากๆจริง ๆ นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็มาแบบชิลๆหน่อยเนาะบางคนบอกว่าอยากให้อุ้มข่าวกระแสเนี่ยถ่ายคลิปชิลๆบ้างนะครับ วันนี้ก็มาแบบชิลๆแล้วนะครับ แล้วก็มาชื่นชมน้องเนาะในเรื่องของชุดต่างๆนะครับ 13 นี้นะครับใครจะไปบ้างครับทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้เนาะเขาก็เริ่มแบบว่าโอ้จองบัตรจองตั๋วกันแล้วในการเข้ากลุ่มปิดนะครับสำหรับใครที่จะไปในงานนะครับ ก็ไปเจอกับอุ้มอิ้มข่าวกระแสได้นะครับ ไปแน่นอนนะ ไปเจอกับทุกคนแน่นอน แล้วก็ปีนี้เนาะถือว่า โอ้โห FC แฟนคลับเนี่ยเตรียมเซอร์ไพรส์น้องแล้วในเรื่องของมาลัยน้ำใจต่างๆ ครับทุกคนก็ถือได้ว่ามีข่าวหลุดออกมานะว่า มาลัยน้ำใจของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในปีนี้เนี่ย7หลักอีกเช่นเคยนะครับทุกคนเนาะก็ดีใจกับน้องมากจริงๆที่แฟนคลับ FC เนี่ยรักน้องทั่วโลกมากจริงๆนะครับแล้วก็ต้องบอกได้ว่าเนาะทุกคนคือตอนนี้แฟนคลับของน้องอ่ะเรียกได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันแทบจะทั่วประเทศแล้ว แล้วก็มีคนที่ต่างประเทศด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่านะ FC แฟนคลับของน้องในปีนี้นะครับทุกคนต้องจัดหนักจัดเต็มให้น้องแน่นอน ในวันเปิดฤดูกาลของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับซึ่งใครที่จะไปนะครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่งานนะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็อาจจะไปถ่ายแบบว่า ด้านหน้านะครับแต่อาจจะไม่ได้เข้าไปด้านหลังเนาะทุกคนก็อาจจะไปถ่ายบรรยากาศ แล้วก็อาจจะไปมอบรางวัลน้ำใจให้น้องในวันที่ 23 แล้วก็อาจจะได้กลับเลยนะครับทุกคนเนาะก็เดี๋ยวไปเจอกันครับทุกคนตอนนี้คือมีแอดมินเนี่ยก็ได้มีการเชิญชวนอุ้มอิ้มข่าวกระแสแล้วนะครับเดี๋ยวไปเจอกันหน้างานนะครับใครที่ไปนะ ส่วนตอนนี้ใครที่ไม่ได้ไปนะครับก็สามารถเข้าไปซื้อบัตรจองตั๋วได้ในกลุ่มปิดนะครับทุกคนเนาะทางตอนนี้ทางด้านของเสี่ยนนท์แล้วก็พ่อเอกเนี่ยก็เริ่มกันขายบัตรช่วยกันขายบัตรแล้วน่ารักมากๆนะครับก่อนจากไปคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไง ก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามา support อุ้มอิ้มโดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับรักทุกคนนะครับ